อ่ะก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแกะกล่องครับผมมามีชื่อรายการชื่อช่วงแล้วนะครับวันนี้ก็หลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำการแกะกล่องพัสดุซึ่งส่วนใหญ่เป็น Hotwheels ไปคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับสำหรับการแกะกล่องนะครับซึ่งส่วนใหญ่คิดว่าของในกล่องของคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะเป็น Hotwheels อีกแหละเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมสะสม Hotwheels เนาะของอ่าที่มาส่งที่บ้านผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น Hotwheels ซะส่วนใหญ่นะครับอาจจะมีอย่างอื่นด้วยนะครับรู้สึกวันนี้จะมีเลโก้ด้วยนะกล่องหนึ่งนะครับน่าจะเป็นกล่องไหนผมไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวเปิดดูเดี๋ยวก็รู้เองนะครับแล้วก็อาจจะมีของอย่างอื่นด้วยนะที่มันไม่เกี่ยวกับของเล่นเนาะก็น่าจะมีปนๆมาด้วยนะครับผม มันเยอะจริงๆนะผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ากล่องไหนคืออะไรนะครับก็ เอ่อสำหรับช่วงนี้นะผมก็จะยุ่งๆนิดนึงนะอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเกมหรือคลิปรีวิวอะไรที่แบบละเอียดมากนะส่วนใหญ่จะเป็นคลิปแกะกล่องนี่แหละเพราะว่ามันทำง่ายดีนะผมยุ่งไม่ค่อยมีเวลานะช่วงนี้ก็พยายามหาคลิปอะไรที่มันทำง่ายๆมาลงก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวว่างเมื่อไหร่ก็กลับมาทำคลิปเกมให้ดูนะครับช่วงนี้ยุ่งๆจริงขออภัยสำหรับคนที่รอดูคลิปเกมนะครับ ก็ต้องรอกันนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเริ่มแกะกล่องเลยดีกว่านะกล่องไหนก่อนดีอะสำหรับวันนี้เนี่ยมีกล่องทั้งหมดเอ่อกี่กล่องวันนี้มีหนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดกล่องครับผมมีทั้งหมดเจ็ดกล่องนะครับวันนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับกล่องไหนก่อนดีล่ะนะครับ เยอะแบบเยอะมากนะครับวันนี้ เอ่อเอาเป็นไอ้กล่องนี้ก่อนแล้วกันนะกล่องใหญ่นี้เลยนะครับไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะมาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับ แกะออกมาชึบว้าวอะไรเอ่ยเป็น Hotwheels นะครับใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นก้อนๆอ๋อเป็น Hotwheels นอกแพ็คนะครับรู้สึกจะไม่ใช่ Hotwheels นะจะเป็นรถเหล็กยี่ห้ออื่นนะ เป็นมือสองนะมือสอง เดี๋ยวแกะดูนะครับ อันนี้รถอะไรวะเนี่ยรู้สึกคันนี้จะเป็น Majorette นะผมไม่ชัวร์เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวแกะดูนิดนึงนะผมก็จำไม่ได้ผมสั่งอะไรมานะครับ อันนี้เป็นมือสองนะ อ่าเป็นมือสองรู้สึกจะเป็นงาน Majorette นะไม่ใช่ Hotwheels เป็นนี่ครับผมเป็นเบนซ์เนี่ย เป็นลายตำรวจดูไบนี่ครับอ่าไงสำหรับคันแรกของเรา นะครับ ก็จะมีรอยถลอกนิดๆหน่อยๆนะ มันเป็นมือสองนะผมได้มาราคาถูกไม่ถึงร้อยนะครับกะว่าจะเอามาโมนะครับก็เลยจัดคันนี้มานะครับเป็นเบนซ์ลายตำรวจอ่าดูไบนี่ครับผมโอเค ไปคันต่อไปกันเลยนะ อันนี้ยังไงซูมมานิดนึงนะครับอ่าแกะนิดนึงนะ ชึบปาดเข้าไปนะครับ โอ้เฮ้ยคันนี้สวย เฮ้ยผมสั่งคันนี้ไปด้วยเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าผมสั่งคันนี้ไปด้วยหรือเปล่าหรือเขาแถมมาผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะคันนี้เฮ้ยคันนี้สีสวยนะไม่มีรอยถลอกเลยแต่มีฝุ่นเยอะนิดนึงนะ สังเกตนะครับเนี่ยดูตรงหน้ารถ <laughs> ฝุ่นเต็มเลยนะครับแต่รอยถลอกไม่มีนะสีเนียนกริบเลยนะ ดูดิลายก็คมกริบเลยอ่ะ อันนี้สวยนี่สวยนะครับอันนี้น่าจะเป็นงาน Hotwheels นะครับอันนี้ นะครับผมอ่าเป็นประมาณนี้ไปคันต่อไปนะไปกันแบบรวดเร็วนะเรายังเหลือที่ต้องแกะอีกหลายกล่องนะครับ แต่ละกล่องก็จะไปกันแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับอ่าอันนี้ล่ะ นะครับอันนี้เป็นรถอะไรนะครับ ชึบ อันนี้เป็นรถตู้นะ น่าจะเป็นรถตู้จากแบรนด์ Majorette นะครับคันนี้อู้เฮ้ยสวย สวยเลยนะครับรอยถลอกเอ่อมีนิดหน่อยนะฮะ นี่รอยถลอกมีนิดหน่อยนะครับตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ เฮ้ยสวยสวยสวยน่าไปมูมากเลยอะนะครับมูแบบแต่งแบบสไตล์ไทยนะครับน่าจะสวย นะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะ นี่สวยเลยน่าจะเป็นงาน Majorette แหละนะครับนี่ไง Majorette นะครับ ตรงนี้ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะนี่เห็นไหม นะครับอ่าเป็นประมาณนี้นะครับ คันต่อไปนะไปกันแบบรวดเร็ว เอ่อเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตะแคงกล่องไว้งี้ดีกว่านะแล้วผมจะหยิบออกมาจากกล่องให้ดูทีละคันทีละคันน่าจะง่ายกว่านะครับอ่ะ ชึบคันนี้เป็นสีแดงๆรู้สึกจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะแต่เป็น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ที่ผ่านการโมมาแล้ว น่าจะเป็นซากนะครับ คันนี้น่าจะซื้อมาเป็นซากนะไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เท่าที่จำได้ สำหรับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น คันนี้นะครับ อ่านี่ นะครับเป็น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะแต่ว่าไม่มีภายในนะครับเป็นอ่าผ่านการโมมาแล้วแล้วก็แบบไม่เอาแล้วอะนะครับขายเป็นซากนะครับนี่ คือตรงท้องรถเนี่ยแล้วก็ล้อยังอยู่นะครับแต่ว่าภายในเนี่ยไม่มีแล้วนะครับภายในนี้โบไปเลยนะครับเห็นไหมไม่มีเบาะไม่มีอะไรเลยนะครับรู้สึกกล้องไม่ค่อยโฟกัสโทษทีนะครับอ่าเห็นไหมภายในไม่มีนะอันนี้ซื้อมาเป็นราคาแบบราคาซากนะครับผมรู้สึกเขาจะเจาะท้องแล้วนะสามารถแงะออกมาได้นะครับนี่ อ่าเป็นประมาณนี้นะครับ อย่างนี้นะครับผมโอเคใส่กลับไปก่อนนะ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น สวยน่าไปโมต่อนะวันนี้อันนี้ผมซื้อมากะเอาไว้แบบฝึกโมคือส่วนตัวตอนนี้เนี่ยก็ยังโมรถไม่เป็นนะพวก Hotwheels พวกอะไรเนี่ยยังไม่เคยลองโมเลยก็เลยซื้อแบบพวกแนวแนวซากรถพวกนี้มานะพวกรถแบบทะลงถลอกแบบนี้มานะครับกะว่าจะเอาไว้ตอนแบบหัดโมอะไรพวกนี้นะครับ เออโอเคก็ซื้อเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวมีเวลาค่อยมาฝึกโมกันนะครับโอเคมาคันต่อไปเลยนะครับแกะออกมา ชึบ รถอะไรวะรถอะไรวะโอ้ เป็นกระบะครับผม เป็นกระบะล้อยางด้วยน่าจะเปลี่ยนล้อเนี่ยอันนี้น่าจะเปลี่ยนล้อมาแล้วนะครับ นี่ นะครับอ่ะดูในกล้อง อ่ะซูมให้ดูชัดๆนะครับอันนี้เป็นกระบะโมนะครับเปลี่ยนล้อมาแล้วผมไม่แน่ใจว่าทำสีใหม่หรือเปล่าแต่น่าจะเป็นสีเดิมนะครับ เป็นสีเดิมนะครับแล้วก็ใส่แพ็คเก่า Hotwheels มาให้นะครับแบบนี้เออสวยสวยสวยนี่สีสวยเลยอ่ะอันนี้คือยังเนี้ยบอยู่เลยอ่ะ นะครับสวยมากนะครับ สวยจริง คือล้อก็สวยนะเป็นล้อยางด้วยนะครับอันนี้เป็นรถโมนะเปลี่ยนล้อยางมาแล้วนี่ดูจากใต้ท้องก็เจาะเจาะท้องมาแล้วนะดูจากร่องรอยนะครับ ผ่านการโมมาแล้วเรียบร้อยเนี่ย สวยมากนี่คุ้มมากรู้สึกว่าคันนี้จะได้มา ไม่ถึงร้อยด้วยนะหรือร้อยนิดๆนี่แหละคือคุ้มมากนะสวยสวย รถโมนะครับโอเคคันต่อไปนะอันนี้เป็นคันสุดท้ายของกล่องนี้แล้วคันสีเขียวๆรถอะไรวะเนี่ย นะครับเอ่อปากข้างนี้แล้วกันนะครับปึ๊บแกะออกมา สีเขียวๆรถอะไรวะอู้ Porsche นะครับผมเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ จี ที ที อาร์ เอส นี่ โอ้ยสวยเลยนะครับสีสวยมากชอบสีสีเขียวนะอันนี้เป็นงานมาจอเลตนะรู้สึกเปิดประตูได้ด้วยนะครับอ่า อันนี้สวยนี่สวย นะครับโอเคหมดแล้วนะครับกล่องแรกมีประมาณนี้นะครับกล่องแรกมีทั้งหมดเอ่อเดี๋ยวนับให้ดูนะครับ มีทั้งหมดมีหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็ สี่ ห้า หกนะครับมีทั้งหมดหกคันนะครับสำหรับกล่องแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวไปกล่องต่อไปกันเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะไปกันแบบรวดเร็วนะครับกล่องนี้แล้วกันนะครับเอ่อแกะจากด้านหลังนะโอเค อ่าเป็น Hot Wheels อีกแล้วนะครับ <laughs> มีแต่ Hot Wheels นะครับโอเค ปาดออกมา อ่าโอเค ชึบอ่ารู้สึกอันนี้จะเป็น Hot Wheels แบบมือหนึ่งเลยนะมือหนึ่งแบบสภาพในแพ็คเลยใหม่ๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าผมสั่งคันไหนมาบ้างนะสำหรับ Hot Wheels กล่องนี้นะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ โอเคเอากล่องลงไปนะครับในกล่องมี รถทั้งหมดสี่คันนะเท่าที่ดูนะครับเดี๋ยวเปิด bubble ดูหน่อย มีอะไรบ้างนะครับ ชึบอืมโอเค อ่ะ ห่อแรกนะครับมีเอ่อรถอู้ซูบารุนะครับ Impreza นะครับยี่สิบสอง บี นะครับ อ่าไง detail สวยๆเลยนะครับแนว รถญี่ปุ่นนะครับผมสีดำนะครับอ่าซูบารุนะครับอีกคันเป็นรถเปิดฝาขวดนะครับอันนี้สามารถใช้เปิดฝาขวดจริงๆได้ด้วยว่าจะทำรีวิวให้ดูอยู่สำหรับคันนี้เนี่ยเดี๋ยวว่างค่อยทำให้ดูแล้วกันนะให้ดูคร่าวๆแค่นี้ก่อนแล้วกันนะในคลิปแกะกล่องนะครับอันนี้เป็นรถเปิดฝาขวดนะตัวรถเนี่ยจะเป็นลูกขวดเลยนะครับ เออนี่สวยดีนะครับ แล้วก็อีกห่อหนึ่งนะครับห่อนี้ อ่าจะเป็นโอ้ Hudson Hornet ครับผม ถ้าใครดูเรื่อง car นี่ก็จะน่าจะรู้จักนะครับผมสวยดีสวยดีแนวคลาสสิกแล้วก็อีกคันหนึ่งเป็น Audi อาร์ แปด นะครับเป็น อาร์ แปด Spider นะครับเป็นเวอร์ชันเปิดหลังคานะสีน้ำเงินสวยเลยนะครับคันนี้ยังไม่มีก็เลยซื้อมานะครับสวยดี โอเคเป็นประมาณนี้นะสำหรับกล่องนี้เดี๋ยวไปกล่องต่อไปกันเลยดีกว่านะสำหรับกล่องนี้ขอเก็บลงกล่องไปนิดนึงนะครับ โอเค สำหรับกล่องต่อมาเป็นกล่องนี้แล้วกันนะครับเป็นกล่องเล็กๆเลยนะน่าจะมีไม่กี่คันนะถ้าเป็น Hot Wheels แต่ไม่แน่ใจว่าใช่ Hot Wheels หรือเปล่าต้องลองเปิดดูจำไม่ได้เหมือนกันนะกล่องไหน Hot Wheels กล่องไหนไม่ Hot Wheels นะครับ แต่คิดว่ากล่องนี้น่าจะ Hot Wheels นะน่าจะ แค่คันเดียวหรือสองคันนี่แหละนะครับกล่องเล็กแบบนี้ โอเค ชึบ เปิดออกมานั่น Hot Wheels อีกแล้วนะครับ <laughs> Hot Wheels อีกแล้วอ๋อคันนี้เป็น พี วัน นะครับผมสีส้มนะ อย่างที่บอกไปในคลิปแกะกล่องคลิปที่แล้วนะครับว่าผมกำลังเก็บ Hot Wheels ที่เป็น พี วัน อยู่นะกำลังกะว่าจะเก็บให้ครบทุกสีนะสำหรับ พี วัน นะครับ ซึ่งสีส้มนี้ผมก็ยังขาดอยู่ผมก็เลยไปหาได้มานะบอกตรงว่าเริ่มหายากแล้วเหมือนกันนะสีส้มตอนนี้เนี่ยผมยังขาดสีเหลืองอยู่นะ พี วัน สีเหลืองเนี่ยผมยังไม่มีนะใครมีอยากจะเสนอเอามาขายผมก็ติดต่อลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะถ้าผมสนใจเดี๋ยวผมตอบกลับนะครับผมอ่าโหรู้สึกเขาจะแถมอันนี้ด้วยแพ็กกันกระแทกให้ด้วยนะครับอันนี้ เอ่อโหแกะยากเหลือเกินนะห่อมาหนามาก
Two thousand years later.
กว่าจะแกะออกนะครับโอ้โห ดีที่ใส่กันกระแทกให้ด้วยนะครับไม่งั้นแพ็คนี่ยับไปแล้วนะครับห่อมาขนาดนี้นะครับโอ้โหสวยมากนะครับแถมแพ็คกันกระแทกให้ด้วยนะครับเป็น พี วัน นะครับสีส้มนะครับ McLaren พี วัน สีส้ม โอ้โหโคตรสวย นะครับผมยังขาดสีเหลืองอยู่นะถ้าใครมี พี วัน สีเหลืองสภาพดีๆอยากจะขายนะครับอยากจะปล่อยต่อให้ผมก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะเดี๋ยวผมสนใจเดี๋ยวผมไปตอบกลับคอมเมนต์ถามรายละเอียดอีกทีนึงนะครับผมแต่คันนี้เป็นสีส้มได้มาแล้ว นะครับผมใกล้ครบและคอลเลคชัน พี วัน ของผมนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับกล่องนี้มีแค่คันเดียวนะครับต่อไปนะครับกล่องต่อไปเอาเป็นกล่องไหนดีกล่องนี้แล้วกันนะกล่องใหญ่หน่อยอันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับ อะไรวะเนี่ยกล่องมันใหญ่จังวะอ๋ออุ้ยเลโก้ครับผม อันนี้เป็นเลโก้ที่ผมสั่งมาจากใน Shopee ทีหนึ่งนะ นี่เป็นเลโก้ของแท้เลยนะนี่ดูใส่ลักเลโก้เห็นปะ นี่ครับคันนี้จะเป็นเลโก้ที่เป็น Koenigsegg Jesko นะครับผมอ่านี่มองมุมนี้น่าจะเห็นชัดนะเดี๋ยวแกะ bubble ให้ดูดีกว่านะจะได้เห็นชัดกว่านี้นะครับ อ่าแหกอย่างนี้เลยกันนะเพื่อความง่าย นะครับกลัวว่าเอาคัตเตอร์กรีดแล้วมันจะโดนกล่องนะ แหกอย่างนี้ดีกว่า เออ อ่านี่โอ้โห นี่ครับผมเป็นเลโก้ Koenigsegg Jesko นี่ครับ อ่ะเป็นไง ดูนี่หน้ากล่องเป็นไงโคตรสวย ถ้าใครอยากจะให้ผมถ่ายคลิปต่อคันนี้ดูก็คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวผมอาจจะถ่ายคลิปต่อให้ดูด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะเป็นเลโก้นะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะเฮ้ยอยากต่อแล้วว่ะนะครับเดี๋ยวไปว่างๆเดี๋ยวมานั่งต่อให้ดูแล้วกันนะสำหรับเลโก้กล่องนี้นะครับกล่องต่อไปกันดีกว่านะกล่องนี้เป็นกล่องเล็กๆน่ารักนะครับผมน่าจะเป็น Hot Wheels ไหมเนี่ยนะครับ กล่องเล็กๆแบบนี้ให้เดาไว้ก่อนเลยว่าเป็น Hot Wheels แน่นอนนะครับ โอเคดูซิ ชึบอืมปาดไปเปิดขึ้นมาควับ อะไรวะเนี่ย นะครับอ๋อเป็น Matchbox นะครับ คันเดียวเลยนะครับกล่องนี้รู้สึกจะเป็น Divo นะครับถ้าใครจำได้นะครับคลิปที่แล้วที่เราแกะกล่องกันไปผมก็ซื้อ Bugatti Divo ของงาน Matchbox มาแล้วนะครับคันหนึ่งคันนั้นเนี่ยจะเป็นสีออกเทาๆเนาะแต่คือมันมีสองสีนะมันมีสีดำกับสีเทาซึ่งผมยังขาดสีดำอยู่ผมก็เลยไปหาสีดำมาครับผมนี่ ไง เป็น Bugatti Divo นะครับสีดำนี่อ่าสวยๆเลย นะครับเดี๋ยวผมมีแพ็คของคลิปที่แล้วเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะครับ นี่อันนี้เป็นของคลิปที่แล้วนะเป็นสีเทานะนี่ของคลิปที่แล้วนะส่วนคลิปนี้จะเป็นสีดำนะครับที่ผมไปหาซื้อเพิ่มได้มานะครับอ่าก็เรียกได้ว่าครบทุกสีแล้วนะสำหรับ Divo ที่เป็นงานของ Matchbox นะครับ สีดำกับสีเทานะครับ โอเคกล่องนี้ไม่มีอะไรนะมีแค่ Divo คันเดียวเดี๋ยวไปกล่องต่อไปกันเลยนะครับ กล่องต่อไปเอาเป็นกล่องนี้แล้วกันนะเป็นกล่องที่ขนาดประมาณกลางๆนะครับกล่องนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันนะกรีดเลยครับผมปื๊ด อืม เปิดออกมาคืออะไรวะมีผ้าด้วยน่าจะไม่ใช่ Hotwheels นะ น่าจะเป็นของที่ผมสั่งมาจาก Shopee หรือเปล่านะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันอันนี้ น่าจะเป็น อ๋อนี่เป็นสเปรย์ครับผมอันนี้ผมสั่งสเปรย์มาจาก Shopee นะไม่เกี่ยวกับของเล่นเนี่ยเขาแถมผ้าให้ด้วยนะมีสติกเกอร์โมตุนมาให้ด้วยนะครับเป็นสเปรย์อันนี้เป็นสเปรย์ล้างพวกแผงวงจรนะครับของ ซี อาร์ ซี นะไม่มีอะไรนะครับแล้วอันนี้จะเป็นสเปรย์ฉีดโซ่นะครับโซ่รถมอเตอร์ไซค์นะครับของโมตุนนะครับอันนี้สั่งมาจาก Shopee นะนี่เขาแถมผ้าให้ด้วยฟรีๆเลย โคตรดีนะครับเอาไว้เช็ดรถอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่อะไรวะเนี่ย อ๋อมีถุงมือให้ด้วยเอ้ยเฟี้ยวว่ะ เนี่ยของแถมเยอะดีนะร้านนี้โอเคเป็นประมาณนี้นะอันนี้ไม่มีอะไรนะไม่ไม่เกี่ยวของเล่นนะครับอันนี้เป็นของใช้ทั่วไปนะน้ำยาล้างแผงวงจรกับ อ่าน้ำยาฉีดโซ่นะครับผมโอเคต่อมานะครับนี่ กล่องสุดท้ายแล้วนะครับกล่องสุดท้ายแล้วอันนี้น่าจะเป็น Hotwheels แหละนะครับ อ่าเปิดแล้วครับผมโอ้ เขาติดสกอตเทปกับตัวกล่องด้วยนะครับอันนี้ผมเปิดจากตูดกล่องนะมันเลยเป็นอย่างนี้ โอเคไม่เป็นไร ชึบอ่ะ โอ้เขาติดหมดเลยนี่ว่า ทั้งบนทั้งล่างนะครับสกอตเทปเพื่อความแน่นหนานะครับ โอ้ห่อมาดีมากนะครับอันนี้เป็น Hotwheels รู้สึกว่าน่าจะเป็น Hotwheels ที่เป็นลังใหม่น่าจะที่สุดตอนนี้นะครับณตอนที่ผมถ่ายคลิปอยู่นะ นะครับผมอ่านี่ ก็จะเป็นลังใหม่นะผสมกับลังเก่านิดหน่อยนะ Hotwheels อันนี้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นของลังใหม่ผมจำรหัสลังลังนี้ไม่ได้เหมือนกันนะว่ามันลังรหัสอะไรแต่เอาเป็นว่าเป็นเป็น Hotwheels ลังใหม่แล้วกันนะอาจจะมีลังเก่าผสมมาด้วยนะครับผมนี่จะเป็น อันนี้จะเป็น Nissan Silvia นะครับนี่ Nissan Silvia นะครับ เอส สิบสาม นะครับแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยสีแดงเลยอันนี้สวยนะล้อสวยมากเลยไฟหลังก็ลงสีมาให้ด้วยเห็นไหม นะครับสวยดีนะครับแต่ไฟหน้ารู้สึกจะไม่ลงสีมาให้นะ จะล้นๆเรียบๆไปเลยนะครับอืมเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรถการ์ตูนทั่วไปนะอันนี้เป็นของแถมนะเขาน่าจะแถมมาเป็นเซตกันนี้มั้งผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นเอ่อ Aston Martin นะครับคันนี้ผมจำไม่ได้ว่าผมมีหรือยังนะแต่รู้สึกจะมีแล้วนะอันนี้เขาน่าจะเป็นของแถมนะแถมมาจากคันไหนสักคันนี่แหละนะครับผมอันนี้สำหรับ Aston Martin คันนี้นะหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับเป็นรถเอ่อ safety car ไหมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะดูจากลายแล้วน่าจะเป็นรถ safety car นะครับ ประมาณนี้โอเคต่อไปนี่โอ้โห Bugatti อี บี หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับเป็นรถที่เพิ่งออกใหม่ได้ไม่นานนะสีฟ้าสวยเลยอะ ล้อเงานะครับสวยดีนะครับด้านหลังก็ลงสีไฟหลังมาให้ด้วยนะ นะครับลงสีไฟหลังมาให้ด้วยเห็นไหม เออดีดีดีส่วนไฟหน้า ไฟหน้ามันเป็นเอ่อใช้ชิ้นเดียวกับตัวกระจกนะครับมันจะเป็นสีดำแบบเดียวกับกระจกรถเลยนะครับแต่ว่าลงสีตรงโลโก้มาให้ด้วยนะโลโก้ Bugatti คันนี้ก็เรียกได้ว่าทำมาละเอียดอยู่นะสำหรับการลงสี นะครับคันต่อไป อันนี้เป็นรถการ์ตูนทั่วไปนะครับก็ขอข้ามไปแล้วกันนะผมไม่รู้จะพูดอะไรกับคันนี้ดีนะมันเป็นรถการ์ตูนทั่วๆไปเลยแต่ที่เด่นๆเลยผมว่าคันนี้มันเด่นตรงที่ ตัวรถเป็นสีโครมนี่แหละนะครับสีโครมแบบเงาวิ้งเลยนะครับ เออแปลกดีนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอ่านิสสัน อาร์ สามเก้าศูนย์ นะครับเป็นสีแดงนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันออกมาแล้วสีหนึ่งนะเป็นสีน้ำเงินนะครับอันนี้เป็นสีใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับสำหรับนิสสัน อาร์ สามเก้าศูนย์ นะครับคันนี้สวยดีนะนะครับโหไฟหน้าลงมาค่อนข้างสวยเลยอะ ดูดิ นะครับไฟหน้าลงมาสวยมาก คมอยู่นะแล้วก็ไฟหลังก็ลงสีมาให้ด้วยนี่ครับ สวยอยู่นะเนี่ยนะครับ เออเป็นประมาณนี้นะสำหรับคันนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นรถอะไรเนี่ยอันนี้เป็นเจ็ดสิบแวนนะครับ เป็นรถตู้นะที่เป็นลายการ์ตูนเอ่อ Space Jam นะครับ เออนี่สวยดีนะผมว่าลายบนรถตู้สวยมากเลยอะ ลายมันทำมาคมมากดูดิ ดูดิลายสวยมากนะครับ ลายแบบทำมาคมกริบเลยนะครับ โอ้โหลายแบบคมเหมือนพวก Hotwheels Premium เลยนะ เออสวยเลยอะลายสวยมากคันนี้ที่ซื้อคันนี้เพราะว่าลายอย่างเดียวเลยนะครับไม่ซื้อเพราะว่าชอบรถตู้หรืออะไรนะแต่ซื้อเพราะว่าลายมันสวยจริงๆอันนี้ นะครับเป็นรถตู้ลายการ์ตูนนะครับผมสวยมากสวยมากแล้วก็คันสุดท้ายเนี่ยเป็นเอ่อ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยครับ Miata เอ่อเดี๋ยวนะมันติดแพ็คนิดนึงโอเคอ่ะออกมาละ คันนี้เป็น Mazda นะครับ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ สีเทานะครับเปิดประทุนด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังมีสปอยเลอร์อันเบลเลอร์เลยนะครับแต่ว่าไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยเขาไม่ลงสีมาให้นะ ปล่อยมาล้นๆแบบนี้เลยนะครับเออ นะครับแต่ตัวลายบนรถนี่คมเลยนะเป็นลายแถบสีขาวนะ ตัวลายเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างคมแต่ถ้าลงสีไฟหน้ากับไฟท้ายมาให้ด้วยเนี่ยจะดีกว่านี้เลยนะครับแต่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วรายละเอียดค่อนข้างสวยอยู่ นะครับสีเป็นสีแบบเทาด้านนะสวยดีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องนี้นะครับหมดแล้วเราแกะหมดครบทุกกล่องแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็น Hotwheels นะครับแล้วก็จะมีพวกเลโก้นะครับมากล่องนึงแล้วก็จะมีพวกสเปรย์ของใช้ทั่วไปที่ผมสั่งมานะครับอีกกล่องหนึ่งนะก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับมาสั้นๆง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลานะก็ถ่ายเป็นคลิปง่ายๆแบบนี้ไปก่อนนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับมาให้ดูแค่นี้แหละนะครับ บ๊ายบายจ้า